สวัสดีครับคุณม่อน
อยู่ข้างนอกเหรอฮะ
อ๋อพอดีออกมาประชุมเออฮะพร้อมแล้วครับ
อ๋อมาหุ้นตัวไหนพี่
ครับ โอ้ก็ปรากฏวันนี้หุ้นที่แนะนำเออเราเชียร์หรือว่าเรามุ่งเน้นมาที่หุ้น Big Cap นะครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าสำเร็จจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งปตทกับสผ
โอ้โห อืม
นะครับ เป็นตัวที่แนะนำในในบทวิเคราะห์เมื่อเช้า
เออเอาตอนนี้ได้ไหมตอนนี้มันดีมาฮะ
นะครับ เออจริงๆ คงต้องบอกว่ามันตามโมเมนตัมตลาดเลย ถ้ามองว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยยังคงปรับตัวขึ้นต่อในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็คิดว่าซื้อได้นะครับ เพราะว่าคงต้องบอกว่าทั้งปตทและสผเนี่ยเป็นตัวกำหนดเอ่อทิศทางดัชนีได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะเราทราบกันอยู่แล้วว่าเอ่อหุ้นทั้งสองตัวนี้เป็นหุ้น Big Cap แล้วก็มีผลต่อเอ่อ Set Index เรานะครับ
มันจะ rebound นานไหมคะพี่ปิน
เออเราคิดว่ามันน่าจะได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ
อ้าวพี่ปินเชื่อว่าต่ำสุดไปแล้วนะ
ใช่ เพราะว่าถ้าใครติดตามบทวิเคราะห์ หรือว่าฟังผมตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตามบทวิเคราะห์ที่ผมเขียนทุกวันเป็นรายวัน ถ้าลูกค้าที่โบรกจะทราบนะครับ
ค่ะ
อย่างเมื่อวานเนี่ยผมเอ่อเขียนไว้ชัดเจนเลยบอกว่า Set Index เราเอ่อจะปรับลงสู่ตัว bottom
ค่ะต่ำสุด
ใกล้ๆ bottom แล้ว
อืมอืม
นะครับ แล้วก็วันนี้เราคิดว่าจะเป็นภาพของการ rebound rebound แล้วก็ rebound นะครับไปก็มา rebound
จะไปเรื่อยๆใช่ไหมคะในมุมของพี่ปิน
ใช่
เหตุผลอะไรพี่ปินคิดว่ามันจะไปได้ค่ะ
นะครับ เอ่อเหตุผลเลยครับ ก็คืออันที่หนึ่งเอ่อดัชนีตลาดหุ้นไทยหรือภาพรวมราคาหุ้นในตลาดเนี่ยมันได้สะท้อนปัจจัยลบเอ่อหลักๆไปหมดแล้วนะครับและที่สองก็คือปัจจัยลบเอ่อดังกล่าวเนี่ยบางประเด็นมันกำลังจะกลับมาเป็นปัจจัยบวกด้วยซ้ำนั่นก็คือตัวความกังวลเรื่องการใช้ คิว อี ของสหรัฐที่เป็นตัวที่กดดันตลาดหุ้นทั่วโลก แล้วก็ทำให้เกิดการปรับฐานพร้อมๆกันในตลาดหุ้นทั่วโลกในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นแหละนะครับ
อืม
เอ่อที่ว่านักลงทุนส่วนใหญ่จะกังวลว่า คิว อี ของสหรัฐอาจจะเอ่อลดเอ่อลดปริมาณลงหรือไม่ก็อาจจะเลิกไปเลยนะครับเพราะดูเหมือนว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังฟื้นตัวขึ้นอย่างแข็งแรงแต่ปรากฏว่าตัวเลขเอ่อเศรษฐกิจบางตัวที่ออกมาในช่วงล่าสุดเนี่ยมันสะท้อนว่าเศรษฐกิจเขาไม่ได้เอ่อแข็งแรงอย่างมากตามที่คาดนะครับอย่างตัวล่าสุดที่เมื่อคืนออกมานะครับก็ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับหรือว่าจริงๆเรายังสามารถติดตามได้อีกอย่างเช่นในเรื่องของตัวการภาคเกษตรของสหรัฐหรือ Non Farm Payroll ที่ประกาศในคืนวันศุกร์นี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าเขาคงจะเอ่อเป็นตัวที่บอกได้นะครับที่ว่าความเชื่อของบางคนว่าเอ๊ะเศรษฐกิจเขาแข็งแรงมากขนาดนั้นเลยจริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมถ้างั้นการ rebound รอบนี้ไม่ใช่
ถ้าเผื่อมันไม่แข็ง
rebound เพื่อที่จะลงหรือว่ายังไงคะคุณปริน
ไม่ครับผมคิดว่าถ้ามันผ่าน bottom เนี่ยหมายความว่าเอ่อเขากำลังจะไปในทิศทางปรับตัวขึ้นไปใหม่มากกว่านะครับแต่ถามว่าการแกว่งตัวหรือความผันผวนใน
ไปเลย
เออสองสามวันข้างหน้านี้ยังมีไหมคงต้องบอกว่ามันยังมีอยู่นะหมายถึงว่าในทิศทางขาขึ้นก็จริงแต่คงเป็นการขึ้นแบบว่าเอ่ออาจจะมีการแกว่งให้เห็นบ้างนะครับในบางวันอาจจะมีลบลบบวกบวกสลับกันไปสลับกันมาแต่ว่าถ้าเผื่อใครดูเอ่อไปในภาพยาวกว่านี้เราคิดว่ามันจะเป็นภาพของการ sideway up หรือค่อยๆปรับขึ้นมากกว่านะครับ
ถ้างั้นกลยุทธ์ของนักลงทุนตอนนี้คือแบบไหนคะ
อะไรนะครับโทษที
ถ้างั้นกลยุทธ์ของนักลงทุนต้องเป็นแบบไหนคะ
อ๋อกลยุทธ์
ค่ะ
ถ้าเป็นในเชิงนักเก็งกำไรเนี่ยให้เล่นตามน้ำในวันที่เอ่อ sentiment ของตลาดเป็นบวกอย่างวันนี้เนี่ยลักษณะอย่างเนี้ย sentiment มันเป็นบวกอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นนักเก็งกำไรก็เล่นซื้อตามน้ำไปเลย
ซื้อตามน้ำไปเลยนะคะ
อ่าซื้อตามน้ำแล้วพอเอ่อขึ้นสู่กรอบบนของวันหรือว่ารู้สึกกลัวๆแล้วก็อาจจะ take profit ขายบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นในเชิงนัก
ค่ะ
เอ่อลงทุนระยะกลางถึงยาวเนี่ยเราเน้นการตั้งรับเป็นหลักนะครับอย่างเช่นในช่วงปรับฐานรอบอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอันนั้นเป็นจังหวะของการ ทยอยซื้อสะสมนะครับแล้วก็ หาจังหวะ take profit ในบางวันนะครับแล้วก็รอดูว่าวันไหนที่มีการอ่อนตัวลงมานั่นก็คือโอกาสในการเอาเงินสดเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ แต่ในของคุณปรินสไตล์ของการลงทุนนี้ของคุณก็คือต้องเข้าหุ้นกลุ่มปตท.เป็นหลักนะคะ
อ๋อคือแล้วแต่นะครับพอดี timing อย่างวันนี้ เราเราคิดว่าหุ้นใหญ่อย่างเอ่อตระกูลปตทเอ่อกับสผจะบวกได้เราถึงให้เข้ามาวันนี้แต่จริงๆในช่วงของวันปรับฐานเนี่ยหุ้นปตทกับสผเราไม่แนะนำเลยนะครับเราไปแนะนำในตัวอื่นเอ่อถ้าใครดูบทบทวิเคราะห์จะเห็นนะครับเราผลัดเปลี่ยนไปเป็นรายวันเลยเช่นเอ่อเมื่อวานเนี่ยวันสองวันที่ผ่านมาเราแนะนำเอ็กโก้ว่าในฐานะที่เป็นหุ้นโรงไฟฟ้าแล้วก็ถือว่า defensive คือมันทนทานต่อภาวะที่ตลาดเอ่ออยู่ในภาวะปรับฐานได้ปรากฏ เอ็กโก้ ก็ปรับบวกขึ้นมา
ค่ะ หุ้นหุ้นโรงไฟฟ้ามีอีกตัวหนึ่งนะคะที่ที่แรงตัวเล็กนะคะก็คือเอ่อ
ได้นะครับ ครับ
พี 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 นะคะ
อ๋อครับ
ตัวตัวนี้มันมันมันจะล้อต่อเนื่องไปกับตัว เอ็กโก้ ด้วยไหมคะตัว พี พีพี
อ๋อคิดว่าน่าจะไปในทางคล้ายๆกันนะครับ
อ่า
คงต้องบอกว่าในธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยภาพระยะยาวยังเป็นภาพที่ดูดีแล้วก็ประกอบกับช่วงสั้นเนี่ยจะมีประเด็นบวกมาจากเรื่องของการประมูลโรงไฟฟ้า ไอ พี พี ที่กำลังเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วที่เราทราบกันไปแล้วนะครับว่ารอบที่หนึ่งที่ผ่านการคัดเลือกเอ่อทางเทคนิคเนี่ยปรากฏก็มีสามบริษัทที่เข้ารอบก็มี
ค่ะ
เอ็กโก มีโตแล้วก็มีบริษัทหนึ่งที่อยู่นอกตลาด นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ปรากฏแต่ว่าตัวตัวเก่งที่ว่าคงจะได้ชนะในอนาคตเราคิดว่า เอ็กโก เนี่ยค่อนข้างจะแน่นอนนะครับอีก หนึ่งพันแปดร้อย เมกะวัตต์นะครับ
แต่ตอนนี้ เอ็กโก้ ราคามันยืน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ คุณปริน
อ๋อครับราคาเป้าหมายของเราอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับในบทวิเคราะห์ที่เราเคยเขียนไปเมื่อ สองสาม วันแล้วเราก็ให้
ค่ะ
นักลงทุนเนี่ยเอ่อซื้อตัวนี้ด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
ตัว เอ็กโก นะคะ
เอ็กโกครับหรืออย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็แนะนำเป็นเดลต้ากับ
อืม
เอส วี ไอ ใน
ค่ะ
timing ที่ค่าเงินบาทเราอ่อนค่าลง ซึ่งมันก็จะเป็นบวกกับเอ่อ
ค่ะ
sentiment ในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วเราก็คิดว่า top pick อย่างกรณีของอิเล็กทรอนิกส์มันน่าจะเป็นตัวเดลต้าแล้วก็ เอส วี ไอ นะครับอะไรอย่างเนี้ยนะครับคือมันแล้วแต่จังหวะตลาดจริงๆพอดีตลาดช่วงนี้ต้องบอกว่ามันอยู่ในภาวะที่มีความผันผวน
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
วันที่มันปรับฐานก็อาจจะเป็นหุ้นอีกชุดหนึ่งที่เราแนะนำให้ให้เข้าลงทุน แต่ว่าตลาดเอ่อมาอย่างวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหุ้นอีกอีกชุดหนึ่ง
เนี่ยรอรอเด้งใช่ไหมคะ
นะครับ
ตัวที่เด้งแรงๆก็คือ
ใช่
Big Cap นั่นเองนะคะ
ครับกลยุทธ์มันจะต่างกันครับ
ในแต่ละวันใช่ไหมคะ
ในแต่ละวันคงต้องบอกว่าเป็นอย่างนั้น
แต่ถ้าท่านที่ลงทุนยาวก็ค่อยๆจ้องตัวใหญ่ๆไว้บางตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่างกรณีหุ้นตัวใหญ่และพื้นฐานดีแต่ว่าราคาวันนี้ยังไม่ขึ้นเราคิดว่าน่าจะหาโอกาสซื้อเขานะครับถ้าคิดว่าโมเมนตัมทางบวกนี้ยังคงดำเนินต่อไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวปตทสผเองนะคะ คุณปิ่นก็เด้งยืน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ
อ๋อครับเนี่ยก็
อัพไซด์ตรงนี้ ตรงนี้ยังต้องเท่าไหร่อยู่คะ
อ๋อจริงๆในเชิง upside เอาเอาเป็นว่ามองระยะใกล้แล้วกันนะครับระยะใกล้เนี่ยผมว่าเขาควรจะขึ้นไป test ในระดับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทได้นะครับต้องบอกว่าหุ้นของสผเนี่ยความกังวลในเชิงของขาลงเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างต่ำนะเพราะว่าธุรกิจบริษัทนี้ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็กำไรแต่ละไตรมาสเนี่ยมั่นคงถาวรมากเลยระดับเปิดหมื่นกว่าล้านที่เราเห็นตลอดนะครับเอ่อประกอบกับราคาหุ้นเองเนี่ยเอ่อที่ผ่านมาไม่ได้ค่อยปรับขึ้นสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นในเชิงที่ตลาดจะผันผวนผมก็คิดว่าการอ่อนตัวลงก็ไม่น่าจะมากนะครับแต่โอกาสจะปรับขึ้นดูจะเหนือกว่าครับ
ระหว่างสผกับปตท อัพไซด์แรงที่สุดคือสผอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ เอ่อกผตอนนี้ดูจะมากกว่าใช่ครับ
ดีกว่า อืม ฮะฮะถ้าเลือกสองตัวนี้ให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งก็คือสผ
อ่าเรื่องกผก่อนนะครับ
อืมค่ะค่ะค่ะ
ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ พี่ปิ่น ก็นักลงทุนเองตอนนี้ก็สบายใจ พี่ปิ่นเชื่อว่ามันต้องไป
คิดว่าไปครับ
อืม
มองภาพในระยะยาวหน่อยนะครับไม่ใช่มองกันเป็นแบบว่ารายวันหรือรายนาทีอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อาทิตย์ต่ออาทิตย์ อ่า
คือถ้าวันนี้เป็นภาพเขียวดีละนะครับแต่ว่าถามว่าอีกสองสามวันข้างหน้าอาจจะมีบางวันที่เราเห็นมันการมีการแกว่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติทำความเข้าใจ
อืมอืม ย่อ ฮะ อืม
ไว้แล้วเราก็จะเข้าใจว่าเออเราจะได้ไม่หลง
ค่ะ
หลงกลไปในแต่ละวันว่าเออ
คือไป take profit ปั๊บ
ถ้ามาอย่างนี้
เออ
ใช่บางคน
stop loss ปั๊บ เราก็เก็บไม่ได้อีก
อ่าครับบางคนจะกลัวจนกระทั่งทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับ
อืม ค่ะค่ะเออ
ครับ
ก็ ก็ง่ายๆ ตลาดไทยมันจะลง สี่สิบห้าสิบ จุดเห็นๆอย่างนี้แหละ แล้วก็ดันขึ้นไป
ครับ
สิบยี่สิบจุดนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ให้ชิน ให้ชินใช่ไหมคะพี่ปริน
ขอโทษทีครับเอ่ออะไรนะครับ
ให้ชินใช่ไหมคะกับภาวะตลาดผันผวนตรงนี้
อ๋อจริงๆมันเป็นเรื่องปกตินะผมคิดว่าถ้าใครอยู่ในตลาดหุ้นไทยมานานเนี่ยจะรู้สึกว่าธรรมดาที่เห็นมาหลายครั้งหลายหน
ค่ะ
ครับ
อืมอืมอืมอ๋อค่ะค่ะธรรมดาเนาะพี่ปิ่นเนาะ
ครับครับ
แหมเมื่อวานน่าจะมาเจอกัน
ครับเสียดาย
<laughs> ค่ะเสียดายเมื่อวาน
คือถ้าถ้าได้คุยเมื่อวานนี้จะสนุกมากเลยครับ
เออ มุมพี่ปิ่นแกมองตลาดหุ้นไทยค่อนข้างดีนะคะคุณผู้ชมฮะ
ครับคือมันมันมีจังหวะนะครับที่จะต้องปรับฐานแล้วมันเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปใหม่ได้ครับ
ได้ค่ะพี่ปิ่น เออ ค่ะค่ะตอนนี้สผปิดกดลงมาเลยนะพี่ปิ่นยืนให้เมื่อกี้ร้อยห้าห้าตอนนี้กดเปรี้ยงลงมาร้อยห้าสิบสามห้าศูนย์
อ๋อก็ไม่เป็นไรแล้วครับ
อืม
ถ้าเผื่อกล้าๆหน่อยก็น่าจะหาจังหวะทยอยซื้อไว้บ้างก็ดีครับ
จ้ะขอบคุณมากนะคะพี่ปรินคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ